เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับ อ่า ดันแต้ม เบิกเนตรถ้าไม่ตายนะฮะ โดยกติกาของช่องหนึ่งช่องสองช่องสามนะครับ จะมีอยู่ว่า ถ้าจิตหรือว่าสีม่วงเท่านั้นนะครับโจมตีไกลสังหารฮอลโล แต่ว่าคือผมไม่มีอ่าไอโจมตีไกลสังหารฮอลโลไง ผมเลยต้องเอาบูโน่มาแทน อ่าตัวสีม่วงที่ว่าโจมตีไกลสังหารฮอนโรขณะนี้นะฮะจะเป็นตัวที่อยู่ในหน้าตู้ฮาโลวีนเอ้ยไม่ใช่ฮาโลวีนวาเลนไทน์ก็คือลิลูกะลิลูกะม่วงนะฮะแต่ซึ่งผมเปิดมันไม่ได้นะ เซ็งนิดหน่อย <laughs> ต่อไปก็เป็นอ่าโจมตีไกลไร้สังกัดสีแดง ตัวนี้เป็นของไอ้เจ้าอิจิโกะนะฮะ จิโกะอิจิโกะตัวนี้เล่นได้ดีด้วย เพราะว่าไอ้สังหารไร้สังกัด สังหารไร้สังกัดสีแดง ตัวนี้มันมียกเลิก super armor นะฮะ มี ability ในตัวที่บอกว่ายกเลิก super armor ซึ่งด่านนี้มี super armor ครับ แล้วก็ช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายจะเป็นอ่าสังหารไร้สังกัดอย่างเดียว ไม่ได้ระบุสีแต่ทางที่ดีเราควรเอาสีส้มไป สีส้มมันสังหารสีม่วงนะฮะ ก็คือเอาสีส้มไป สีส้มที่สังหารไร้สังกัดนะ ถ้าเราเอาสีส้มอื่นๆไปเราอาจจะโดน เราอาจจะแพ้ทางนะฮะ เพราะว่าสีส้มกับสีม่วงอ่ะมันกินกันเอง สลับกันไปโดยที่อ่าตัวไหนสังหารตัวไหนอันนั้นก็ชนะสีนะฮะ ทีมผมก็เลยจะมีเป็นประมาณนี้ อ่ะก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยน่าจะได้ไม่เยอะนะฮะ เนื่องจากตัวแรก ตัวแรกมันไม่ตรงนะฮะ ตัวแรกไม่ตรงกติกา บรูโน่ ปึ๊บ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  ปึ๊บก็ให้ อ่า โอเค ไป อิจิโกะ ตัวนี้ดีครับ แรง เล่นได้ดี มีทะลวง super armor ด้วย แต่ว่ามีข้อเสียคือมันแบบ เนี่ย เนี่ย เชื่องช้า คานแบบกระดึบกระดึบเลย มันหลบฉุกเฉินแค่หนึ่งฮะ หลบก็ให้ สวย มา ปึ๊บ เล่นไปสัก อ่า หกชั้น ชั้นที่เจ็ดจะมี super armor นะฮะ เจ็ดแปดเก้าปกติผมก็ไปประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ชั้น ยี่สิบสี่ รอบอะไรไปนู่นเลยนะ รอบนี้น่าจะไม่ถึงฮะ เพราะว่ามันมีตัวที่ว่าไม่ตรงด้วยฮะ จะรอดไหม เกจก็ยังไม่เต็ม เกจก็ยังไม่เต็ม บึ๊บก็ให้ มา เกจเต็มหรือยัง อ่า บูโน่ต้องรอเกจเต็มนะถึงจะแรงเนี่ย เราใช้เกจเอฟเฟกต์เราจะแรง อันนี้นี่คือตัว super armor นะที่ผมพูดถึง ตอนนี้เรายังกำลังติดอยู่ในตัว super armor นะฮะ เราจะเห็นได้ว่า เราโจมตีเขาไม่ค่อยเป็นผลนะฮะ ก็ให้เขาจะไม่ล้มไม่ชะงักกับการโจมตีของเราเลย แต่มันจะมีจังหวะในการเล่นนะ เวลาที่เราปล่อย skill อ่ะ เวลานั้นเราก็จะไม่โดนเขาโจมตีเหมือนกันนะฮะ แต่ก็มันชั่วแค่ชั่วเวลาหนึ่งนะ แป๊บเดียวนะ มันไม่ใช่ว่าจนจบ skill อะไรอย่างงี้นะ จังหวะปล่อยพอดีฮะ เป็นจังหวะที่เราจะไม่โดนโจมตีเหมือนกัน ไอ้เจ้าจิโกะตัวนี้จะเล่นง่ายหน่อยใน super armor นะฮะ เพราะว่า จากที่ศัตรูมันจะ ไม่โดนถ้าโจมตีเรา อันนี้มันจะโดนนะฮะ สังเกตได้จาก Vortex นะ มันจะ ไปหมุนหมุนวนๆกันอยู่ทุกตัวเลย ทั้งๆที่มันมี super armor นะ ไหวไหมลูกพี่ แต่ตอนนี้มันก็ดีนะ มันมี Vortex ไง มันทำให้การเล่นของอายูฮาบักเนี่ยค่อนข้างง่าย นอกจากยูฮาบักครับ ยังสามารถใช้อ่าไว้ไว้ได้ จริงๆไว้แรงกว่ายูฮาบักนะ แต่ยูฮาบักอะมันมีอะไรที่หลากหลายกว่า ยูฮาบักยูฮาบักมันใช้ไม้ตายได้สองรอบ แล้วมันจะเบากว่าไว้แค่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ อ่า ของผมอะมีไว้เวลม่วงเลยนะ แต่ว่า ด้วยความที่ไอ้เบิกเนตทำให้ตายช่องสุดท้ายอะมันไม่ใช่ เอส พี มันเป็น เอ ที เค ผมก็เลยเอาเป็นว่าไม่หยิบมาเล่นดีกว่า ยูฮาบักน่าจะมีประโยชน์กว่าณ ณ นาทีนี้ ทั้งเรื่องของ Vortex แล้วก็ทั้งเรื่องของทำให้ตายสองรอบ แต่ถ้าไว้ผมมันเป็น เอส พี สามดาวในช่อง ช่องสุดท้ายเบิกเนตรนะ ผมว่า อ่า นั่นแหละ ผมจะหยิบมันมาเล่นแทนไอ้เจ้ายูฮาบักเลย ปึ๊บก็ให้ อ่า มันก็จะง่ายครับ เราจะไปสะดุดไอ้ตรงไอ้ super armor นั่นแหละนิดหน่อย อือหือ อือหือ หน่อยเดียวพยายามเข้า นิดเดียว โอเค สิบสี่ เรียบร้อย สิบห้า น่าจะได้ประมาณสิบห้าหรือไม่ก็สิบหกชั้นครับประมาณนี้ โอเค ไป สิบหกจะได้ไหมต้องรอลุ้นกัน ผมใช้ท่าไม้ตายผิดจังหวะไปหน่อยไหม ลืม ลืมว่าใช้ตอนเกรดเต็มดีกว่า แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมเล่นให้ให้ให้ดูรอบเดียวนะ ไม่ได้แก้มือ เพราะว่าเดี๋ยวไงหลายๆคนก็ต้องไปเล่นกันเองอยู่แล้วนะ โอ้โอ้โอ้ บูแต่บูโน่มีข้อดีอย่างหนึ่งนะ เปิดเกตปุ๊บมันจะฮิวในตัวครับ หมายความว่าถ้าเลือดเราลด อันนี้ก็ไม่เป็นไรมากมาย เพราะว่าเดี๋ยวพอมันฮิวปุ๊บเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นฮะ สิบวิครับ ไม่น่าทันนะ ดูทรงละ ปุ๊บก็ให้ สี่ครับ สามครับ สองครับ หนึ่งครับ หมดครับ เอาประมาณนี้ สิบหกชั้น แต่ถ้าเกิดว่าผม อ่า ยังไง รีบๆ ปั่นๆ แล้วสักหน่อย ก็น่าจะได้ประมาณสักสิบหก สิบเจ็ด นะ สิบแปด ไม่น่ารอดนะฮะ แต่ก็ที่ดู แต่ถ้าเอายูฮบักออก เอาไว้มาใส่แทน แล้วก็เบิกเนตรไว้ให้ ให้เป็น เอส พี สามดาวนะ ผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อะไรไปนู่นอยู่เหมือนกัน แต่ก็คงไม่เยอะถึงขนาด ยี่สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อะไรขนาดนั้นนะ ไม่น่าถึงนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็คง อ่า ประมาณนี้ครับ เล่นให้ดู เดี๋ยวต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาเบิกเนตรกัน เอาตัว ที่จะเบิกเนตรนี่แหละมาเบิกเนตรกัน เพราะว่าเนตรพร้อมละตั้ง หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่ง หนึ่งล้าน หนึ่งล้านแต้มนะฮะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ